พ่อ ช่วงนี้พ่อต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ ดูอย่างยิ้มสิ ยิ้มยังเป็นคนที่ระมัดระวังตัว นี่เดี๋ยวนี้ให้เชื้อโรคมันเยอะ พ่อ
โคตรชอบเลยสัตว์
นี่ ติดคนบ้าเนี่ยมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel
กูติดหรือยัง
กูติดหรือยัง กูติดหรือยังเนี่ยกูลอกไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
นี่ต้องใส่ให้ปลอดภัยนะฮะต้องใส่แบบนี้
ใช่ ไปไหนก็ต้องใส่นะคะ
รับประกันว่า ไม่มีใครเข้าใกล้มึงแน่นอนรู้สึกแบบมั่นใจอ่ะจริงนะ
มั่นใจเลยเหรอ
รู้สึกแบบมั่นใจ
แค่ใส่แมส4 อันก็มั่นใจเลยเหรอ
ใช่ เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าสมมติว่ามือเราไปโดนมาเราไป
แต่ไม่โดนตาไม่โดนจมูกไม่โดนปาก
ไม่เข้า วันนี้ก็เลยมาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าจะมีวิธีไหนที่ทำให้มันรู้สึกแบบอุ่นใจมากขึ้น ก็เลยได้สูตรช่วงนี้อะไรกระชายอะไรดังกระชายกระชายอ่ะอาจจะชายก็ไม่ชายจะกะอยู่นั่นแหละกะอยู่นั่นแหละ
กระชาย
ไอ้สัตว์
ไม่ได้อ่ะมุกนี้ไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้เหรอ วันนี้ครับเราสองคนก็เลยจะมาพาทุกคน
อ่ะ
ทำเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำกระชาย ต้านโคด้วยนั่นเองนะครับ
โควิด เขาบอกว่าน้ำกระชายน้ำฟ้าทลายโจรใช่ปะเอ้ยน้ำกระชายน้ำขิงเหรอ
น้ำสมุนไพรบางคนต้มเครื่องต้มยำดมกันแล้วนะตอนเนี้ย
เพราะว่าเขาว่าช่วยต้านโควิดได้
เราไม่ได้มาทำให้ทุกคนตื่นตระหนกหรือตกใจแต่อย่างใด
อันนี้เขารู้กันหมดแล้วเนี่ยทุกคนน่ะรู้หมดวันนี้เราก็เลยซื้อมา1
ใช่
โล
มาเลยครับนี่ครับ
ซึ่งที่จริงแล้ว
กระชาย 1 กิโลกรัม
ที่บ้านเราก็ปลูก
ปลูกเป็นพันๆไร่ขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้วโลละ
ราคาเพิ่งจะขึ้น 30 บาท
30 บาท28ด้วยล่าสุดอะ
อันนี้ไปซื้อมาโลละ140 บาทไอ้เหี้ยขึ้นไปไกลเหลือเกินนี่
แต่ตอนนี้เรา
ตอนนี้เราซื้อข้าวแดกไง
<laughs> หมดพอดีเลยดูดิ
หม
บ้านจี้เป็น10
ด
10 ตันดูดิเนี่ยต้องไปซื้อมาโล 140 โอเคไม่เป็นไรค่ะทุกคนวันนี้เราก็เลยจะมาทำน้ำต้านโควิดให้กับครอบครัวเรากินทุกคนทำเลยนะ
ต้องไปซื้อเขากิน ใช่ เดี๋ยวพี่โบทำตอนนี้กูร้อนเนี่ย
เอาให้มันเป็นผู้เป็นคน
ทุกคนไม่ต้องมาดราม่านะครับว่าเฮ้ย
เปลืองไอ้แมสเนี่ยแมสนี่กูใส่แล้วทั้งนั้น
แต่ของพี่ยิ้มเองเนี่ยมึงบอกดังเขาก็ด่ากูเนี่ยเขาก็ด่าเดี๋ยวบอกมึงใช้แมสเปลืองบ้านอื่นเขา
ยัง ไม่ใช่ตัวก็เอาไปใช้ซ้ำเนี่ย
นี่เป็นของเขาเอง
ใช้ทีเดียว4 อันไปเลย
นะ
หนักนะมึงอะ
วันนี้นะคะอุปกรณ์วัตถุดิบของเราจะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้ไม่ได้ทำเล่นๆนะคือว่า
ทำจริง
ไปดูสูตรมาแล้วเขาทำแบบนี้เป็นกระชายน้ำผึ้งมะนาว
ใช่แล้ว
แล้วเดี๋ยวเราจะทำแล้วให้พ่อแม่ให้ทุกคนลองกินดูว่ารสชาติเป็นยังไง
Okay.
ถูกต้อง
กินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากินแล้วดีนะเห็นเขาว่าช่วยได้ส่วนหนึ่ง
ใช่ สมุนไพรอย่างน้อยก็บรรเทา อาจจะไม่ช่วยได้ 100% แต่บรรเทาครับ
ตอนนี้อะไรที่มันดีที่เขาว่า
ที่เขาว่า
กินให้หมดไปเลยค่ะ
ถ้าเขาบอกว่าต้มคางคกแดกได้แดกยางคางคกกูต้องไปทำแล้วแหละเรามาเริ่มกันด้วย
ก็แดกไปเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือกระชาย
โอ้โหเป็นอย่าพูดได้ไหม
ทำไม
พูดแล้วมันกระเทือนใจ กระเทือนใจคือแบบว่าเราจะเป็นเศรษฐีอยู่แล้วอ่ะ วันนี้เราจริงจังมากเลยนะ
จริงจัง
ช่างไป250 กรัม
100แล้ว อีก 100ก็50นะ
อีก100 พอนี่ครับ
นี่คือกระชาย
กระชาย250 กรัม
250 กรัมนะคะ
นี่ฮะ
แล้วก็เอาไปแช่ในน้ำเกลือ เดี๋ยวเราแช่ไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปเตรียมมะนาวน้ำแล้วก็น้ำผึ้ง
เราใส่น้ำผึ้งนะ
เดี๋ยวเราไปหาน้ำผึ้งในบ้านก่อน
น้ำผึ้งนี่ต้องเดือนอะไร
เดือน 5
เดือน 5ด้วยใช่ป่ะ ไหนดูดิมีอะไรบ้าง
มะนาวแล้วก็แค่นี้แหละ
อ๋อ ที่ไปเอามาเมื่อกี้นะครับก็มีน้ำผึ้งก้นครัว
น้ำผึ้ง เดือน 5
เราออกไปไหนไม่ได้เราต้องคุยของที่เรามีภายในบ้าน
ใช่แล้วค่ะแล้วก็มะนาว แล้วก็น้ำเปล่าต้มสุกด้วยนะ
ต้องต้มสุกด้วยเหรอ
มาทุกคนเดี๋ยว
24 ชั่วโมงไปแล้วไวเหมือนโกหก
โกหกไง โกหกจริงๆนะคะ
เราก็แช่แป๊บเดียวพอนี่เราก็แช่แป๊บเดียวพอ
แต่ว่าถ้าคนทำก็แช่1 คืนไปตามสูตรเขานะ
หนึ่งคืนก็ดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเราจะซอยกระชาย
ซอย อ๋อได้
คลิปนี้มีสาระว่ะ
มีสาระคนจะดูปะวะนี่
เอาแล้วนะ
เราต้องรอด นี่ยียียี ยีแล้วไงต่อยีแล้วไงต่อ
หน้าตามันไม่น่าเล่น
ไม่ได้ดิ
ยีเข้าไป โอ้โห
เป็นไง
เยอะนะเนี่ย
เราจะเอาไปปั่น
เอาเครื่องปั่นใช่ไหม
ใช่
นี่ป่ะ อันนี้ป่ะ
ใช่ นี่นะคะเราจะใส่กระชายลงไปเลยนะ
250 กรัมใส่ทีเดียวหมดเลยปั่นให้เป็นน้ำแล้วเราก็เอาแต่กาก
แล้วก็ใส่น้ำเข้าไป500 ml
500โอ้หมดขวดเลยดิ
อันนี้600ใส่ลงไป
อ๋อต่อหน่อยต่อหน่อยเอาละโหสลาเอาแบบตลกขบขังหน่อยเซ่
แล้วจะให้ตลกอะไรอ่ะ
ขังหน่อยเซ่
จะให้เขาตลกอะไรอ่ะเขาก็มาเล่นดิ
ปั่นดิ
โอปั่นนี่โอ
ปั่นแล้วนะ
โอ้ปั่นดิ
เดี๋ยวยืนถังขาเลยปั่น
เฮ้ย อันนั้นมันเสียบ1 2 3
อ้าวไอ้เหี้ย เอานี่ดิเดี๋ยวสั่นเดี๋ยวสั่น อ้าวไอ้สัตว์
เห็นไหม เอ้ยได้แล้ว ปั่น
กินเหมือนน้ำขิงอะ
มันแบบเผ็ดร้อนเนาะ
โอ้ไทยอินไทยอินแหมแบกไปเลยก็ได้ทำเป็นวางว่านั่นนะ
แบบนี้เลยโห
อย่าไปสนใจครับทุกคนเอาละเอียดละเอียดเลยนะ เฮ้ยวันนี้ส่งกี่กล่องอะ โอ้โห นี่เป็นไงได้ยัง แหม
อีก
นี่แอบ tie-in แอบ tie-in เฮ้ยโห น่ากินนะมันเล่นไปนะ
อ่ะ
มีรสชาติน้ำผึ้งมีรสชาติมะนาว
มะนาว ได้ว่ะ
อร่อยนะ
มันน่าจะเป็นคล้ายๆน้ำขิงเนาะ
ใช่เขาว่าเหมือนน้ำขิงเลย
โอเค
โอเคมาเราก็ใช้ผ้าขาวบางในการกรองนะครับด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
เอาแล้วนะเทแล้วนะ
เท โอ้โหเฮีย้
โอ
ต้องบิดต้องโอ้โหนิดเดียวเองโหเอ้ย
โอ้ได้เยอะอยู่นะ
โอ้ยน่ากินว่ะ
ได้เยอะอยู่
ก็โอเคเว้ยแต่ข้นมากเลยนะสีเหมือนน้ำขิงว่ะ
เหมือนเลยอะ
สีเหมือนน้ำขิง
ขาวๆอะ
นี่
เราจะเติมน้ำลงไปอีก 500
อันนี้เราก็ได้น้ำ500 ml แล้ว
ใช่
เราก็เติมน้ำอีก 500
เราเติมน้ำลงไปอีก 500
ใส่เข้าไป เขากลัวมีเชื้อโรค
ไม่มีกระชายบ้าอะไรมีเชื้อโรค
เหรอโอ้หนึ่งช้อน
พอ
น้ำผึ้งมันจะละลายเหรอ
อุ้ยแต่ว่า รสชาติดีอยู่แล้วอะ
น้ำผึ้งมันจะละลายเหรอ มะนาวโอ้โห นี่เราไม่ต้องแช่เย็นเราใส่น้ำแข็งดื่มได้เลยไหม
ได้ พอ เดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งกัน
เราจะแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเราเอาไปให้พ่อชิมกันอ่ะแหม
มาคู่เลยอ่ะ
มาคู่เลยใครก่อนดีวะคนละหลอดคนละหลอดด้วยนะ
มา พ่อกับแม่เลย
ช่วงนี้พ่อต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ ดูอย่างยิ้มสิ ยิ้มยังเป็นคนที่ระมัดระวังตัว นี่เดี๋ยวนี้ให้เชื้อโรคมันเยอะ
ไป
พ่อ
ไปเลยสัตว์
นี่
ทะลึ่งอะไรสัตว์
น้ำกระชาย สามารถป้องกันอะไรโคอะไรได้ไม่รู้พ่อเอาลองชิมดู
กลัวเชื้อบ้าจากมึงนะ
ไม่มี เขียวดิบได้ไหมโอ้โหกินเป็น snack เลยเป็นไงพ่ออ่ะ
กูว่าดิบดีกว่า
เดี๋ยวดิดูก่อน พ่อปลอดภัยแล้วเนี่ยชัวร์พ่อปลอดภัยแล้ว ใช่
ปลอดภัยเพราะก้อนนี้หรือก้อนนี้ อ้าว
มันเป็นสูตรที่ช่วงนี้เขาทำฮิตกันกินแบบเยอะมากเลยนะ
นี่คือสูตรทำตามเลยนะ
เออดีเพราะว่าจะไปซื้อมาอยู่แล้วจ้ะแม่มึงรู้ใจจริง
สดชื่นไหม รู้ใจอ่ะโอ้โหนี่จัดให้เลยมีอีกเยอะมีอีกเยอะเพียบเลยเคี้ยวเล่นเล่นเลยนะ
เพราะแนะนำนะครับ ไม่ต้องไปปั่น
นะเคี้ยวกินมาเลยนะ
นี่
กินสดสดเลยพ่อ
เขาเรียกว่ากินเหมือนแครอท นี่ถ้าเป็นกระต่ายนี่ขี้เป็นก้อนไปแล้ว เชื่อพ่อไม่ต้องไปปั่นแดกสดๆนี่แหละ
จบ
จบ เดี๋ยวไปให้แม่ชิมบ้าง
อันนี้จะกินง่ายกว่านี้
เดี๋ยวแล้วกูจะแดกตรงไหนวะเนี่ยอร่อย
อะไร โอ้ยเหี้ย กูเพิ่งจะเห็นมึงวันนี้ไงน่ากลัวธรรมดาป่วยมันเปิดอยู่เดียว
สดชื่นดีว่ะ
เนี่ยวางไว้รับแขกเลยลูก
ให้แม่ชิม แม่ไปไหนเนี่ย
อร่อย
ช่วงนี้ต้องระวังตัวนะ
อุ้ยระวังสุดๆเลยเนี่ย
นี่
แม่นะโหไม่ได้เลยแม่ยังพกหลอดส่วนตัว
เหมือนเตรียมมา
เหมือนเตรียมมา เป็นไง
รสชาติเหมือนนะทำไมแม่มีการเหมือนสะอึกแบบ
กำลังลองชิมอยู่
เอาเลยแม่อร่อยก็อร่อยไม่อร่อยก็พูดตรงๆ
ใช่ก็ดีก็กินได้ใช่ไหม
ได้มันคือว่ากินแล้วมันไอช่วยป้องกันได้ช่วยอะไรอย่างนี้ได้ก็กินไปเถอะอย่างนี้ใช่ไหม
กินได้ใช่มันกินง่าย
สุดยอด
มีเปรี้ยวนิดๆน่ะอร่อยเนี่ย มันก็อร่อยอยู่
สุดยอด
แล้วสดๆด้วยโอ้โหได้ผล 100% เนี่ย
ใช่ใช่สมุนไพรไทยดีที่สุดครับ
แล้วผู้ชม
ตัวชิมยัง
เอามาชิมมา กินไม่ยาก
ไม่ยากเนาะไม่ยากเนาะ
แค่ว่ามีกลิ่นกระชายอ่ะคล้ายๆคล้ายๆน้ำมะนาว
ใช่ โอเคอยู่นะ
โอเคไปลองทำกินกันดู
มา ไปคลิปกันดีกว่า
ไป
เอาเป็นว่าเอาไปลองทำตามกันดูแล้วกันครับผมก็ทำตามคลิปได้เลยเพราะว่า EP นี้เราทำแบบละเอียดเลย
ทำไม่ยากบอกเลยว่าทำไม่ยากนะคะทุกคน
ใช่แล้วครับก็ยังไงก็รักษาตัวรักษาสุขภาพกันด้วย
ใช่ไม่มีใครดูแลเราได้ให้เราดูแลตัวเองนะคะ
ใช่ ช่วงนี้โรงพยาบาลสนามก็ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเต็มหาที่หลับที่นอนยากแล้วนะ
ใช่
ดูแลสุขภาพกันไว้ให้ดีที่สุด
ใช่
ตอนนี้รวยเงินก็ไม่เท่ารวยสุขภาพดีโอ้ยพูดได้ตัวดีโอ้โหพูดดีอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไปลาเพียงเท่านี้กันเจอกันใหม่ EP หน้าครับชอบคลิปแบบนี้
คลิปนี้มีสาระ
สาระ
มีประโยชน์ด้วย
มีบ้างไม่งั้นเดี๋ยวแย่
โอเค
ไปลาเพียงเท่านี้กันสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs>